สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกค่ะ มาดูนะคะ คุณตากำลังทำ อันนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ จะทำหลังคาแล้วนะคะ ตีไม้ไผ่ขึ้นมาได้แล้ว ตีไม้ไผ่ตาก็ยึดที่ไว้แล้วนะคะ มาดูนะคะ มาดูอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่ง มาดูอีกมุมหนึ่ง คือคุณตาชาญจะทำแพมาให้ไว้ให้น้องน้ำมนต์ เพราะน้องน้ำมนต์ ถ้าน้องน้ำมนต์มานะ ตาจะพาน้องน้ำมนต์ว่ายน้ำ ว่ายน้ำนะคะ คุณน้ำมนต์จะว่ายน้ำ มองไปด้านนั้นก็มองไปฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็เห็นอันช่างเพิ่นนะคะ ช่างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือน เฮือนนาแตนะคะ ก็ทั้งเทิงก็ขึ้นเหลือสี่เสา ข้างล่างก็ทำระเบียงนะคะ ระเบียงออกด้านข้าง ช่างเขาก็ทำอยู่นะคะ อันนี้ก็คือแพนะคะ แพคุณตาชาญทำให้รอน้องน้ำมนต์ ถ้าน้องน้ำมนต์มาเล่น มาขิดเบ็ดมาอะไรกับคุณตา น้องน้ำมนต์ น้องก็เจ๋งแพดำ น้องเลนะคะ เมื่อวานก็ว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าน้องน้ำมนต์ไม่ค่อยว่ายเก่งนะคะ เดี๋ยวตาก็จะหัดให้น้องว่ายน้ำเก่งๆนะคะ เพื่อจะได้เป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะคะ นี่ก็คือแพนะคะ คุณตาจะสร้างไว้รอนะคะ รอหลานนะคะ ถ้าหลานมาตาก็จะพาลงไปว่ายน้ำ ถ้ามานี้ถ้าไม่เห็นคุณตาจะไม่ให้หลานลงน้ำเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีคนพาว่ายนะคะ อันนี้คือช่างนะคะ ช่างเขาทำ ตาก็ คนงานคุณตาชาญนะคะ ก็ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าอยู่ เหลือเท่าเหอเดียวนี้บ่ เหลือเท่าเหอเดียวนี้บ่ โอ้ ลงไปทางพู้นยังไม่ทันได้ฮอด เออ บ่ เขาจะถอนเป็นหน้าๆ ไปนะคะ ก็ถอนไปแล้วก็โยนขึ้นคันนา แบนขึ้นคันนา แบนขึ้น โยนขึ้น โยนขึ้น ลกได้ก็โยนขึ้น ลกได้ก็โยนขึ้นนะคะ ทิวทัศน์นะคะ วัดภูหลวงก็มีเสียงนกร้องด้วยนะคะ FC ฟัง ย่าก็จะพามา FC มาเที่ยวนาตาซานทุกวันนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าบรรยากาศที่กกอกนะคะ จะอย่างไร ยังไง อย่างไร อย่างไร ยังไงบ้างนะคะ เมฆท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้า บรรยากาศเขียวนะคะ เขียว ค่ะ ก็ดูนะคะ ดูไปเรื่อยๆ นะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะ สวยมาก ท้องทุ่งนะ ท้องทุ่งนา อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่นาตาซานนะคะ ก็เป็นรูปร่างแล้วนะคะ รูปร่างขึ้นมาแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ